ค่ะเรามาดูลายกล้วยไม้นะคะ เป็นลายที่ขายดีมากๆ ลายนี้ตัดมาแล้วสวย ใส่เอาไปเย็บเป็นผ้าถุงก็สวย หรือเอาไปตัดสวยจริงรอบนี้นะคะ สีชมพูมาแล้วนะ สีเขียวมิ้นท์มาแล้วนะคะ มาค่ะ เรามาดูสีกันตัวผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาท สีแรกเลยนะคะ โอรสเป็นสีอีกสีหนึ่งที่ขายดีมากๆนะคะ อ่าแล้วก็สีที่ขายดีที่สุดนะคะ ตัวนี้ก็มีที่ตัดแล้วให้ดูด้วยมีใช่ไหมมีรูปด้วยมีรูปเก็บไว้ เดี๋ยวมีรูปที่ตัดแล้วผ้าตัวนี้ตัดมาแล้วสวยมากเลยนะคะ แนะนำนะใครที่อยากได้ผ้าถุงไปฝากไปแจกแบบคุณภาพงานดีๆนะคะ แล้วก็ ลายสวยๆนะคะ แนะนำเลยบานเย็นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีแดงค่ะ แดงสดเลยตัวนี้นะคะ ต่อไปสีอะไรสีเทาเนาะ สีเทานะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นชมพูนูดค่ะ ชมพูนูดต่อไปสีม่วง ม่วงแบบม่วงมันม่วงอะค่ะ ตัวนี้นะ ม่วงมันม่วงนะ ต่อไปนะคะอุ้ยเก๋ยากจัง ต่อไปเป็นม่วงเข้มค่ะ อ่า ม่วงเข้มสวยมาก ผ้านะคะ กดในตะกร้าได้เลยนะ สีไหนมีนะคะ ใครมีตะกร้าขึ้นตะกร้ากดตะกร้า เพราะว่าทำไมให้กดตะกร้า จะได้ราคาถูกกว่า ใครที่ยังไม่เคยกดบางทีลดไปเป็นร้อยเลยใช่ไหมลดลดลดมากนะคะ แนะนำให้กดในตะกร้านะคะ เพราะว่าเปรี้ยวมีในตะกร้านะ ต่อไปเป็นม่วงค่ะ ม่วงอ่อน สวยไหม ม่วงอ่อนนะคะ อืม สวยมากเลยม่วงนี้เป็นม่วงพาสเทลอ่อนๆนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นม่วงธรรมดา มีหลายม่วงมาก อ่า ม่วงธรรมดา กี่ม่วงแล้วเนี่ย และตัวนี้จะเป็นม่วงหวานค่ะ ม่วงหวาน เป็นสีน้ำเงินค่ะ สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีกรมค่ะ สีเยอะมาก สั่งได้เลยนะคะ สีเยอะจริงๆ ต่อไปเป็นเหลืองมัสตาร์ดค่ะ เหลืองมัสตาร์ดนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นสีครีม สีครีมสวยมาก วางไว้ยับ สีครีมนะคะ แล้วก็สีขายดีนะคะ เขียวมิ้นท์ขายดีมาก เขียวมิ้นท์นี่เป็นสีที่ขายดีจริงๆค่ะ เขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะเป็น ฟ้าอมเขียวนะคะ เป็นออกน้ำทะเลนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูนะ ผ้าตัวนี้นะคะ กว้างสองเมตรนะคะ แล้วผ้าดีนะ เอาไปเย็บเป็นผ้าถุงสวยมาก เย็บทั้งชุดก็สวย อืม นี่นะคะ อ่าร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะ สั่งได้เลยค่ะ